มาทักทายกันเดือนใหม่อีกแล้วเป็นเดือนกันยา คือเดือนนี้มีอะไรอัปเดตเยอะมาก ก็อย่างแรกที่ต้องอัปเดตเลยคือคลายล็อกดาวน์วันที่1กันยานะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะอาบน้ำสระผมก่อนแล้วก็ไปกินข้าวนะคะ เพื่อจะได้รอผมแห้ง Good morning ค่ะ น้องกระตังอ๋อหออ๋อหออ๋อหอ เอีย จิวจิว เหรอ มาแล้วเหรอ เปลี่ยนมันไม่ใช่ผ้าปูทุกคนอันนี้คือเราใส่แบบผ้านวมเข้าไปผ้าเขาจะเป็นแบบริ้วๆริ้วๆอะสไตล์เก่าๆนะแต่ว่าพอใส่ผ้านวมแล้วมันตึงมากน่ารักดีขาวเทา ทุกคนเราเพิ่งติดนี่มาใหม่น่ารักไหมเป็นแบบสติกเกอร์ติดกระจกสิ่งนี้ก็ด้วยนะคะเป็นแบบที่ใส่แก้ว นี่มี2แก้ว น่ารักดีและสิ่งที่อยากแนะนำล่าสุดก็คือสิ่งนี้นะคะเป็นแบบ โลชั่นทาผิวนะกลิ่น bedtime คือสีมันสีม่วงก็ซื้อมาแบบพอสีเลยแต่ว่าพอเอามาใช้แล้วกลิ่นหอมมากทุกบ้านมืดเต๋อเลยค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะแก้วก็คืออาบน้ำสระผมเสร็จทาครีมทากันแดดแล้ว วันนี้เรากินบอนชอน วันนี้ก็คือห้างเนี่ยเปิดร้านอาหารต่างๆก็คือเปิดนี่นะคะที่สั่งไปก็คือข้าวเหนียวแต่ว่าเป็นข้าวเหนียวแบบใส่หอมเจียวนะคะเป็นน่าจะเป็นคอนด็อกที่เขากินกัน เยอะไปปะ อันนี้ก็คือไก่ยั่วๆจ้าดูสิดูฉ่ำมาก กินข้าวเสร็จแล้วนะคะแล้วก็เป่าผมเสร็จแล้วแล้วก็ได้ความว่าหน้าม้าเราเนี่ยยาวไวมากคิดว่าจะ เอาออกสั้นลงนิดนึง นิดเดียวเอง ตัดหน้าม้าแล้วนะคะก็คือจะนี่สั้นลงอันนี้คือมีของใหม่จะมาเห่อะทุกคน เป็นเคสเพิ่งมาส่งเมื่อตะกี้นี้เลยจะมาลองใช้ครั้งแรกเขาเรียกว่าเป็นสายแบบปกติเราใช้แบบอันนี้ใช่ไหมแต่เนี่ยก็คือจะเป็นสายส่วนเคสเนี่ยก็คือสีธรรมดาเลยนะคะเนี่ยขาวๆดำๆแค่นั้นเลยเรียบๆแล้วก็มีอันนี้ทุกคนก็คือช่วง ช่วงปลายเดือนที่แล้วได้ลองแล้วก็อยากจะแนะนำอันนี้นะคะชื่อแบรนด์ว่า Atomy นะทุกคนเป็นแบรนด์เกาหลีเป็นมาร์คหน้าที่แก้วได้ลองแล้วคือเขามีทั้งหมดด้วยกันเนี่ย3สูตรเขาก็จะมีสูตรเป็นสูตร firming นะคะช่วยแบบกระชับผิวอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็จะเป็นสูตร brightening นะคะช่วยในเรื่องกระจ่างใสแน่นอนอยู่แล้วเนาะแล้วก็สูตรสุดท้ายเนี่ยแก้วใช้เยอะสูตรเป็นสูตร moisturizing นะคะก็ช่วยให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้นอิ่มน้ำแล้วจะบอกว่ามาร์คเขาเนี่ยเป็นมาร์คแผ่นที่แบบฉ่ำมากคือ1แผ่นเขาเนี่ยแบบ ฉ่ำน้ำเต็มๆอะเพราะว่าเราลองทั้งหมดแล้วแล้วก็1กล่องของเขาเนี่ยมีทั้งหมด10ซองนะคะราคากล่องละน่าจะ420นะคะตกแผ่นละ42บาทแก้วใช้แล้วแก้วรู้สึกว่าคุ้มค่าในการใช้เดี๋ยวคืนนี้จะใช้ให้ดูนะคะก็คือเดือนที่แล้วถ่ายคลิปเดียว ก็เลยไม่ได้อัปเดตอะไรกันมากมายวันนี้ก็จะอัปเดตแบบจัดเต็มตรงไหนมีอะไรอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวแก้วจะอัปเดตเรื่อยๆนะทุกคนเพราะว่าเมื่อวานเนี้ยเราก็เพิ่งสั่งแบบสกินแคร์ ที่อยากลองไปก็จะเป็นเคสสีขาวนะคะเพราะโทรศัพท์แก้วเนี่ยสีขาวเห็นปะ เขาน่าจะให้ติดแบบเนี้ยแล้วเราก็กะเอาหรือไม่ก็ต้องยัดใส่ฝั่งนี้เสร็จแล้วนะคะก็จะได้แบบนี้นี่แก้วเปลี่ยนเป็นใส่ข้างแบบตรงที่ชาร์จนะคะแล้วก็ ตรงนี้แล้วก็มันก็จะโป่งๆขึ้นมาหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้ทำให้มันแนบพอแนบไปแล้วเราจับแบบไม่สบายแต่อย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเค นี่เดี๋ยววันนี้แก้วจะมีสวอตลิปมีถ่ายอันนี้ TikTok แก้วเห็นแล้วตลกมาก
น้องบอกร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
จริงๆมีเรื่องจะเมาด้วยทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวขอเรียบเรียงก่อนว่า ยังไงเก็บของก่อนแล้วกัน นึกออกแล้วว่าเรื่องอะไรที่จะมาเมาท์มอยทุกคนแก้วจะบอกว่าแก้วเนี่ยฉีดวัคซีนแล้วนะคะได้ฉีดสักทีหลังจากที่เราทำ home vlog กันมาก็จะเห็นว่าเราอะมีการจองแล้วก็มีการเมาท์มอยกันเรื่องวัคซีนไปเนาะซึ่งตอนนี้แก้วได้ฉีดแล้วเรียบร้อยวันนี้เป็นวันที่1กันยาใช่ไหมก็ผ่านมาแล้ว เกือบ1อาทิตย์รีบๆนะคะวันนี้เราจะไปฉีดวัคซีนตื่นเต้นมากเดี๋ยวค่อยมาเล่ารายละเอียดหลังจากแบบได้ฉีดจริงจังแล้วดีกว่าค่ะได้เลิกใช้กระเป๋าจะบอกว่า สิ่งที่แก้วเตรียมไปคือนี่ หน้ากากบัตรประชาชนนะคะสเปรย์แอลกอฮอล์ ยาดมด้วยแล้วก็มีแบบ Nintendo ช่วงนี้ติด Animal Crossing โทรศัพท์นะคะแล้วก็ปากกานะเพราะว่าเพื่อนนะบอกว่าเขาอาจจะต้องให้เขียนอีกรอบหนึ่งตอนนี้เราไปฉีดซิโนฟาร์มกันอันนี้ก็คือพี่ฮอค่ะ ได้ฉีดทั้งคู่เลยนะคะ
LOEM มีไหมสะกดชื่อให้แล้วนะคะ
ฉีดเสร็จแล้วนะคะใช้เวลาเกือบ3ชั่วโมงเนาะ
ประมาณนั้นเลย ก็เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะกลับกันแล้วนะคะ
ฉีดวัคซีนของชิโนฟาร์มซึ่ง เดี๋ยวเราจะย้อนไปกันเพราะว่ามีถ่ายแต่คือวันนั้นอะถ่ายไม่จริงจังมากได้ยังไงเนาะคือตอนแรกแก้วจองแบบเสียตังค์ใช่ไหม 2-3 ครั้งมีครั้งที่3เนี่ยแก้วไม่ได้ถ่าย vlog ไม่ได้พูดถึงก็จองก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะแต่ว่ามาได้ในส่วนของอบจ.แถวบ้านนะคะก็เป็นการฉีดฟรีที่อบจ.เขาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะนั่นแหละจัดสรรให้แต่ละหมู่ จังหวัดแต่ละจังหวัดนะคะก็คือหลังจากกลับมาอาการก็ไม่ได้มีอะไรกันมากเนาะก็แค่แบบรู้สึกว่าเราโดนแบบฉีดตรงนี้นะคะแล้วก็จะหิวมากเพราะว่าคุยกับเขาว่าอาจจะเพราะว่าเราอะรอนานแล้วก็แบบว่า กว่าจะได้ฉีดอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยกลับมาเราก็หิวกันมากแล้วก็นอนแต่ว่าวันถัดมาฮอไม่เป็นไรนะแต่แก้วง่วงนอนคือนอนเยอะมากนะก็นอนเยอะกว่าปกติก็แค่วันเดียวแค่นั้นแต่ว่าไม่ได้เป็นไข้ไม่ได้เป็นอะไรเลยทุกคนแล้วก็ตอนนี้นะคะผ่านมาอาทิตย์หนึ่งก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเลย ปกติมากๆแล้วก็ได้นัดเข็ม2นะคะก็คือวันที่23กันยานี้แหละก็คือผ่านไปเดือนหนึ่งประมาณเขาให้เว้นประมาณเดือนหนึ่งนะคะก็ไปฉีดเข็ม2คือแก้วว่าอ่านมาค่อนข้างจะเยอะหลายอย่างที่ตามท้องตลาดเรามีใช่ไหมมี ซีโนแวคชิโนฟาร์มแอตตาซึ่งส่วนตัวแก้วว่าแอตตาน่าจะโอเคแต่ว่าในส่วนตัวแก้วเองอะแก้วมีการกลัวในเรื่องของลิ่มเลือดซึ่งมันก็นานาจิตตังมันนานๆจะสักคนหนึ่งใช่ไหมแต่แก้วแค่กลัวเรื่องนี้แค่นั้นอันนี้ก็เป็นการอัปเดตนะคะหลังจากฉีดวัคซีนหลังจากจองหลังจากเราเปิด vlog มาเนี่ยก็คือเรามี vlog ที่แบบจองวัคซีนเนาะเราก็เลยจะอัปเดตในวันนี้ว่าได้ฉีดแล้วสักทีนะคะถึงจะได้แบบอะไรแล้วเราก็ต้อง safe มากๆทุกคนแต่ว่าจะให้ safe ในที่นี้คือไม่ออกไปไหนเลยก็ไม่ได้ชีวิตเราก็ต้องดำเนินต่อไปในการทำงานอะไรเงี้ยเนาะ และใช่ค่ะทุกคน ฝนตกต้อนรับ กันยายนโอ้โหโชว์จริตจัการจริตจัการจริตจัการไปเปลี่ยนชุดมาแล้วก็สั่งแกร็บมานะคะในวันที่ฝนตกคือวันนี้ฝนตกอันนี้คือสิ่งที่แก้วเนี่ยกินมา3วันแล้วนะคะเข้าวันที่3แล้วอยากจะบอกว่าอร่อยมากอันนี้คือสตรอเบอรี่ชีสเค้กปั่นเขาจะกินกาแฟทุกวันแล้วก็สั่งให้แล้ววันนั้นอ่ะเราสั่งอันเนี้ยลองเห็นว่าสีสวยดีแล้วก็ อร่อย เนี่ยสั่งทุกวันวันนั้นเราเห็นอันนี้ก็เลยลองหน่อยโชว์คุกกี้อันนี้คือคุกกี้ร้านพี่เมย์นะคะเมลิเมลิอร่อยมากเป็นคุกกี้แบบช็อกโกแลตแบบแน่นๆแต่คนที่กินจริงๆก็คือคุณเอก ที่มันอร่อยเพราะว่ามันมีไอ้ที่เขียวๆเนี่ยแหละแก้วอ่ะไม่ชอบกินไข่มุกเพราะมันหนึบๆใช่ไหมอันเนี้ยคือแบบ
น้องไหนไหมคะ ไม่ค่ะ เดี๋ยวแก้วจะขึ้นให้ดูนะคะตรงนี้ ตลกดีค่ะถ่ายแค่สี่รอบปกติก็คือจะถ่ายแบบเยอะนิดนึงอันนี้4รอบได้เลยเพราะว่าหอบอกว่าอะไร ปวดเอว
อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ยอยากชะเอิงเอิงชะเอิงเอิง
อยากเจอคนจริงใจและมีไหมแถวนี้
เพราะมาก
เจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ยชะเอิงเอิงชะเอิงเอิง
เลิศมาก เราเป็นคนเลิศรู้มา
รู้ไหม
ตอนนี้นะคะเดี๋ยวแก้วก็จะทำงานเดี๋ยวคิดว่าคืนนี้น่าจะได้ตัดคลิปแต่ว่า เรามีอีกสิ่งหนึ่งโหตรงนี้มืดมากเรามีสิ่งหนึ่งที่จะอัปเดตนั่นก็คือเรากลับมาติดเกมอีกแล้วนะคะติด Animal Crossing คือแก้วเคยติดไปรอบหนึ่งแล้วแต่ว่าแก้วสร้างแบบ ไม่ได้ดีอ่ะคือไม่ได้สร้างอะไรได้ดียังไม่ได้เป็นเกาะที่แบบเริ่มนับดาวเลยด้วยซ้ำนะคะติดขนาดไหนเดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะคะเป็นคำตอบ มี2แผ่นเลยถ้าผลไม้ต่างเมืองหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ราคามากกว่าคือฉันก็มี2แผ่นเลยแล้วก็ฉันมีเกมอีกเกมหนึ่งนี่อันนี้ก็คือ Story of Season นะคะ Pioneer ใช่ไหม Pioneer Olive Town ก็ยังไม่ได้แกะเพราะว่าคิดว่าถ้าเล่นเกมใดเกมหนึ่งก็เล่นไปก่อนอ่ะมุมนี้ขาวกว่าเยอะเลยนะคะแล้วก็พ็อปเนี่ยค่อนข้างเต็มนิดนึงนี่เคสก็ใหม่นะนี่เผื่อออกไปไหน แต่ไม่รู้จะได้ออกไปไหนเปล่าจริงๆมี Ring Fit ด้วยนะทุกคน ก็หออยู่ให้ซื้อแล้วก็เล่นได้ไม่กี่วัน ที่ซื้อมา2แผ่นเนี่ยเพราะว่าเรามี2เครื่องนะเรามีเครื่องไลฟ์อีกเครื่องหนึ่งแล้วตอนเนี้ยมีคนติดอีกเครื่องหนึ่งแก้วสร้างเกาะนั้นอะที่บอกว่ายังไม่ได้เริ่มนับดาวอะก็คือคุณเอกพันธ์ติดนะคะคราวนี้ก็ดีเลยนางก็สร้างเกาะนั้นให้แก้วก็สร้างเกาะนี้นะช่วงนี้เวลาพักๆก็จะไม่ค่อยได้ส่องอะไรเท่าไหร่นะคะปกติแก้วจะเป็นสายส่องนะอยู่ในทวิตเตอร์อะไรเงี้ยช่วงเนี้ยก็คือไม่ค่อยเล่นเกมติดเกม
ตรงนี้ก็คือจะเป็นแท่นชาร์จนะคะ ชาร์จไว้ก่อน
ปกติเวลาพักผ่อนอ่ะเราก็จะได้ไปถ่าย KaewVlog กันนี่แหละก็คือไปเที่ยวไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ถ่าย vlog อันนี้ก็คือช่วงพักของแก้วแต่คือช่วงพักที่ผ่านมาคือไม่ได้ทำอะไรเลยก็เลยคิด plan ไว้แล้วว่าถ้าพักปุ๊บ1อาทิตย์เนี่ยจะได้เล่นเกมสรุปพอฉันกลับมาเล่นเกมเกมที่วางไว้เป็นปี
อืม
เล่นบ้างวางไว้เป็นปี
จะเล่นด้วยไงจะได้ไม่เหงา
จะได้ไม่เหงา ตอนนี้คิดว่าเริ่มเปิดล็อกดาวน์เนี่ยเดี๋ยวแก้วจะดูสถานการณ์และแก้วจะเริ่มตัด vlog ที่แก้วค้างไว้ที่ไปเที่ยวไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เริ่มแบบสลับกันบ้างทุกคนจะได้ไม่เบื่อสำหรับวันแรกนะคะก็คือเวลาอัปเดตก็จะพูดเยอะหน่อยเนาะแต่ว่าวันหลังๆก็นั่นแหละก็คือเหมือนเล่าเรื่องไปแล้วแต่ว่านี่เดี๋ยวจะไปดูน้องบองเพราะว่าลงไปแบบทุกที่เลย TikTok Facebook IG แล้วก็มีที่ยังไม่ได้แบบเห่อก็คือนี่ อันนี้ก็คือจะเป็นไฮไลท์ใหม่ของเขา สวยมาก นี่ ออกสีแบบ แชมเปญชมพูชมพู โหเนื้อนุ่มมาก นอกจากนี้นะคะยังมีอันนี้ด้วย อันนี้ก็คือเอซิลักน้องปอ คุณน้องออกของใหม่นะคะ เป็น อายไลเนอร์ที่เป็นแบบอายไลเนอร์สแตมนะ ก็คือแปะแล้วก็ขีดแค่ตรงนี้เป็นใหม่แล้วก็จะอัปเดตของใหม่กันหน่อย เดี๋ยวจะถ่าย story ลงเนาะ ตื่นเต้นมากเลยอะ อันนี้หยิบให้หน่อยฮะ แล้วก็เอาสไลด์ไหม จริงอะตรงเนี้ยเขาก็เปิดอยู่แล้วปะ มีแค่ตรงโซนห้างที่เขาปิด แต่ตรงเนี้ยก็คือเขาเปิดอยู่แล้ว
โอ้ดูทำไปแป๊บเดียวไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยคนให้กำลังใจค่ะ ติ๊กติ๊ก
ป๊อก อ๋อดูหันควับเลยฮาจิบังราเมงสั่งมา อร่อยมากมาก
ตอนนี้นะคะก็ประมาณ5 ทุ่มซึ่งก่อนนอนนะคะก่อนนอนคืนนี้แก้วอาจจะนอนดึกหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวจะมาร์กหน้าระหว่างเล่นเกมแล้วก็ดูซีรีส์คืนนี้นะคะนี่ Atomy ก็จะใช้สูตร Moisturizing นะคะเพราะว่าเป็นสูตรที่แบบเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวด้านในนะคะนี่ที่บอกว่าแผ่นเขาจะแบบชุ่มแบบชุ่มฉ่ำจริงๆนี่ เห็นเลยเห็นปะเห็นความฉ่ำปะเราก็ลอกออกนะคะและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือแก้วชอบที่แผ่นมาเขาแบบใหญ่ทุกคนจะเห็นว่าหน้าแก้วเนี่ยค่อนข้างจะ มีความกลมนะแล้วก็เคยมาร์กหน้ามาเยอะบางแผ่นก็คือ เหลือ <laughs> ตรงนี้ปิ่นไม่หมดไปถึงหน้าฉันเลยหน้าฉันหน้าตัวจริงอะเรียกว่าหน้าตัวจริงแล้วกันใหญ่มากจริงๆอันนี้คือไม่ได้พูดเล่น <laughs> ไม่ได้พูดเล่นแต่เขาเนี่ย ครอบคลุม กดแบบนี้ เนี่ยผิวก็จะแบบซึมเข้าไปหมดแล้วนะคะแต่ว่าผิวก็จะแบบ เด้งๆฉ่ำๆแบบชอบมากค่ำคืนนี้ก็ลากันไปเท่านี้นะคะสำหรับวันแรกยาวนานมากเลยเนาะ ฝันดี
เจ้าน่ะ อยากให้ว่าที่ชายา
วันนี้นะคะมีของมาส่งใหม่ก็เลยอยากจะเห่อค่ะอันนี้ก็คือรองพื้นออกใหม่ของ Laneige นะคะเป็นแบบ Neo Cushion อะไอตลับเขียวของเขาที่เขาฮิตมากๆน่ารักนะแล้วก็นี่คือรองพื้นลองสีแล้วแหละเมื่อกี้นี้ลองกับแบบ ตรงนี้ก็สองสิ่งนี้นะคะที่ได้มาใหม่นั่นก็คือแบรนด์นี้เนี่ยที่เห็นฮิตๆก็คืออันนี้แต่ว่าอันนี้เป็น eye cream ที่ ไม่แน่ใจว่าผ่านตาแก้วหรือเปล่าแต่แก้วเข้าไปดูในร้านเขาก็เลยได้มานะคะของ CeraVe แล้วก็อันนี้ตัวฮิตอยู่แล้วเนาะเป็นโลชั่น
อ๋อนี่ค่ะทุกคนวันนี้นะคะเป็นวันที่3แล้วที่อยู่ด้วยกันสภาพหน้าก็คือบ่ได้ว่าจะบอกว่าวันนี้นะคะเหมือนเดิมเลยคือ เราเนี่ย ทำงานกันทุกคน ก็เลยไม่ได้อัปเดตตั้งแต่เมื่อวานนะคะแล้วก็มีเมื่อวานเนี้ยแวบๆไป เขาเรียกว่าไปดูซีรีส์ด้วยกลายเป็นว่าเมื่อคืนนี้ก็คือยาวๆไม่ได้อัปเดตเลยนะคะแล้วก็เมื่อวานนี้มีของมาส่งเยอะอันนี้ก็คือของใหม่ที่มาส่งเมื่อวานนะคะชื่อแบรนด์ Needly เป็นแบรนด์เกาหลีที่ เขาฮิตกันมากๆเลยอะ่ะเพราะว่าเห็นยอดสั่งซื้อค่อนข้างเยอะก็เลยคิดว่าอ่ะน่าจะฮิตกันมากก็จะถ่ายคลิปอีกแล้วนะคะแต่จะเห็นว่าเราสระผมแต่สระแค่ หน้าม้าเท่านั้น คิดว่าวันแรกแก้วถ่ายแบบค่อนข้างเยอะแล้ว แบบอัปเดตชีวิตต้นเดือนกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมแต่วันนี้นะคะจะใช้ของคิวซึ่ง เพิ่งเจอมาเนื้อเขาก็จะประมาณนี้ก็จะทากันแดดเยอะนะทุกคนแล้วเมื่อวานเนี่ยก็แต่งหน้าด้วยแต่ว่าลืมถ่ายพอถ่ายอะไรเสร็จแล้วก็ ล้างเลยไม่ได้ยกกล้องวอล์กกันนะคะ ปกติอะถ่ายคลิปอะแก้วชอบแสงธรรมชาติที่สุดแต่ว่าพอหลังๆเนี้ยเราก็เลยเริ่มลงทุนกับไฟ ไฟก็ให้แสงคล้ายธรรมชาติแต่ไม่ได้ธรรมชาติขนาดนั้นอะแต่คือฝนมันตกเมื่อวานเนี้ยก็ฝนตก ตอนนี้นะคะแก้วก็สวอตลิปเสร็จแล้วแล้วก็ถ่ายคลิปเสร็จแล้วซึ่งจะบอกว่า อาจจะมีเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวขอพักก่อนแล้วก็ช่วงนี้นะคะสวอตลิปบ่อยมากวันนี้สวอตลิปของBaby Bright นะรุ่นนี้เดี๋ยวแก้วก็จะไปพักผ่อนแล้วก็มาเก็บรายละเอียดอีกนิดนิดหน่อยหน่อยนะสวอตลิปสติกเหมือนง่ายเนาะเพราะว่าคลิปจริงๆรีวิวอะแป๊บเดียวแหละ5นาที6นาที10นาทีนี้ก็คือยาวแล้วแต่ว่าตอนถ่ายใช้เวลานานมากตอนนี้แก้วก็จะปิดไฟก่อน พักไฟแป๊บหนึ่งเพราะว่าน่าจะเปิดมาแบบ3ชั่วโมงได้ปะเรียกว่าโอ้โหแมวมารอเลยอะน่าสงสารน้องแมว โอ้โหแมวมารอเลยอะ เพราะว่า วุ่นวายนะคะ คนคนนี้วุ่นวาย ตอนนี้บ้านมืดมากตั้ง
มาแล้ว อะไรขึ้นมาเร็ว เร็ว
คืออาหารแมวหมดทุกคนเราสั่งอาหารแมวไปแล้วก็เหมือนขนส่งจะมีปัญหาคือสั่งมาสักพักแล้วก็ยังมาไม่ถึงนะคะ วันนี้โอ้โห อะไรเนี่ยอันนี้ด่วนได้ปุก ก็คือจะให้แบบวันเว้นวันไม่ได้ให้ทุกวันขนาดนั้น โอ้โห มาแล้ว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 
โชว์หน้าโชว์หน้าดีกว่า
มือ โอ้โหได้เหรอนี่ยกมือยกมือเออยกมือ เอามือมือ มือยกมือมา มามือ อ๋ออ่ะอ๋อ
กินหกด้วยนะไอ้พวกเนี้ยไม่ดูแลประโยชน์เลยเหรอ อ๋อดูสิ กินอิ่มแล้วหมดประโยชน์ไหม
เราสั่งข้าวไปแล้วคือต้องขออภัยเพื่อนๆคืออาทิตย์นี้คิดว่าต้นเดือนน่ะจะไม่ได้ยุ่งขนาดนี้อันนี้พูดตรงๆเลยนะแต่ว่าพอเปิดกันยาคลายล็อกดาวน์ต่างๆกลายเป็นว่ายุ่งคือแก้วยุ่งคือคิดว่าต้นเดือนอาจจะไม่ได้ยุ่งขนาดนี้แก้วว่าจะทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย และอีกอย่างหนึ่งคือแก้วกลัวคนที่ทำอาหารเป็นเนี่ยจะหงุดหงิดเราด้วยเพราะว่าเราอะ ฝีมือไม่ถึงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็หลายๆคนอาจจะทำอาหารเป็นแล้วแบบเอ้ยทำไมแค่นี้ทำไม่เป็นมันไม่ได้จริงๆงานบ้านงานเรือนก็ไม่ถนัดเลยเอาจริงๆนะหอเก่งกว่าแก้วอีก <laughs> มาแล้วค่ะ เมนูของเราในวันนี้ บอกเลยว่า เด็ดดวงไม่ได้โชนหอเลยเพราะว่าอะไรผมทรงใหม่นะคะอันนี้ชวนมามาร์คหน้าด้วยกันคืนนี้ก็คืออาบน้ำแล้วเรียบร้อยนะคะ Atomy ที่เราพูดถึงไปเมื่อวันแรกวันนี้เราจะใช้สูตร Brightening แล้วก็สูตร Firming ง่ายๆเลย มาร์คเขาเนี่ยชุ่มมาก โอ้โห อยากมีส่วนร่วม โอ้โหตัวเด่นตัวดังอันนี้อยากมีส่วนร่วมเผอิญว่าเขาไม่มีมาสก์ให้สำหรับแมวนะคะน้องตัง ไปเถอะพอได้แบบนี้แล้วก็แปะเลยง่ายๆ ไม่ว่าใครก็ใช้ได้นะคะ นี่ โปะเข้าไว้แผ่นใหญ่สะใจมาก โอเคคืนนี้นะคะเราก็คิดว่าไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวแก้วก็จะไปทำงานยาวๆเลยนะคะแล้วก็ คลิปนี้ Home Vlog EP 5 ก็ขอตัวลากันไปเท่านี้เจอกัน EP ใหม่นะคะ บ๊ายบาย ให้พี่ปุกลาไปด้วยบ๊ายบาย ให้น้องกระตังลาด้วยบ๊ายบาย